สุขสบายดีพี่น้องสบายดีจ้ากสิบสั่งกิโลขายต่อแต่พี่น้องขายป่า ซอกโตได้หายต่อย ปลากะเขาสั่งจองขามมือพี่น้องเอ้ย
มันบ่อยากงั้นได้ไหมนะ เพราะเขาสร้างไว้ก่อนมันจังบ่อยาก
แม่ <laughs> แห่งสร้างแห่งมานจ้าจักโลก่อน สองโลเท่าไหร่
สองโลหนึ่งขีด
ฮะ
สองโลหนึ่งขีด
สองโลหนึ่งขีด
มื้ออื่นขายนี่บอกเลย บ่ขายจงไว้อยู่กินเกี่ยวข้าว
สี่ร้อย <laughs>
มื้ออื่นนะ
เออก็สิเก็บไว้กินเองยามเกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้ฟิตไว้
ได้แล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นตอนเป็นตอน เออฟิตสิตู้ไว้
ส่วนปลาตองกะยังไม่ได้เอาขึ้นมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิลงมาเอาสดๆเพิ่นมาแต่บ้านไก่
ง่ายจะปะนาว เป็นโลเป็นโลกว่า
บ่ใหญ่สู่เมื่อวานเนาะ
โลโต
เท่าไหร่
โตต้ม
ตอนนี้เท่าไหร่ก็โลครึ่งบ่ นี่โลครึ่งพี่น้อง โลครึ่งก็สามร้อยบาท
ไปโลสองร้อย
อันนี้สองโลก็สี่ร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสาม
สองโลหนึ่งขีด
ฮะ
สองโลหนึ่งขีด ทางนะ
สองโลตอนนี้เขียนราคาลงดูจะเอาไปให้เรานี่ สี่อย่างไปให้เรานี่นะ
จังไรบุกบ่เคยไป
ปลาสั่งจองขามมือขามคืนจ้ะ
เออก ระเทิงเลยจ้ะ ใช่เดี๋ยวนี้ผ่าน
เจ้าบินออนไลน์ พี่น้องนางกำลังสิไปขายป่า อย่างไปขายแล้วในบ้านนี่เพิ่นสั่งอันสองตัวนี่นั่นได้สองโลพี่น้องสองโลกะเอออันนี้มันได้สองโลหนึ่งขีด ก็ได้ สี่ร้อย ยี่สิบบาทเอาน้ำเพิ่นสี่ร้อยก็พอพี่น้อง ปลาเข้าหาเองนะพี่น้องเอ้ยยังลดได้ก็ลดเพิ่นแหละเนาะ เราบ่ได้ซื้อมาขายต่อ ถนนบ้านนางนะจ๊ะถนนมันฮักกันแล้วแต่ถนนสายหลัก ส่วนสายรองเนี่ยมันพันในสร้างพี่น้อง สร้างปีนานี่แหละ ลา ลาลา ยังผู้สาวน้อย
ปลาอย่างเนี้ย
ปะนางไอ้ต่อยมันสั่ง
เออติดแล้ว
ติดแล้วสองโลหนึ่งขีด
ปะต้อย ปะต้อย
เอาน้ำสองโล
ปลามาแล้ว
สองโล
สองโลหนึ่งขีด
เอาน้ำแต่สองโลนั่นล่ะ
มาจ่ายมาจ่าย
กินยัง กินยัง
เฮ้ย
กิน
โซมีเงินน้อยแล้วว่าไอ้เอื้อยเขาไปใบพันฮะ
สิสิมีทอน
อ่ะตัวผู้ขายคู่มือมือเอื้อยบ่ได้มีเงินน้อย
โอ้ยผลปกขายเรียกแล้วผลสิมีเงินน้อย
ขายเลขหางยังมีแต่เช็ดเช็ด เด้อเอามาแตกแล้วมาหาเอื้อยเด้อบ่มี
เออเดี๋ยวใส่ปกหลาไปแตกมาคืน
เออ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  มันไม่มีแตกอะแตกไปหาร้อยมาบ้านนี่ก็เบิด
อ่ะเดี๋ยวสรุปลูกไผ่ดีนะ
ลูกฮะ
เอาบ่ เออ
เป็นอย่าง
จะคนละ
เป็นอะไรกันเลย
ผู้เดียวนี่แหละ
เออ
สี่ร้อยปะ
เป็นอย่างมันมันบ่คือแม่บ่
สี่ร้อย
จ้า
สี่ร้อยเศร้าน้ำแต่สี่ร้อยแหละพอดีแกงสับนี่นั่น
ปลาสะผัดงามแท้
ตัวละโลเมื่อวานนี่เป็นตัวละโลครึ่งตัวใหญ่ไม่ได้ได้ตัวน้อยเนี่ย
ไม่ได้รับไม่ได้นอน
มองเลื่อนยังเนี่ย
เบ็ด
ฮะเบส
อ้าวเบสครับ
ก็อยากได้ปลาเค็งไปใส่เบ็ดอันเด็กก็อันนี้แหละ
ทางนี้บัตรเสนอเราได้ปลาเค็งอยู่บ้านโพนน่ะปิ้งเชฟ
<laughs> ผู้นอกก็อยากได้ปลาเค็งน้อยไปใส่เบ็ด
ประมาณ ทางนี้ว่า
ว่าได้ถ่ายนะไม่ได้ใส่
พี่เอ้ยเพราะว่าพออยากได้ปลาเค็งใส่เบสเขาอยากได้ปลาเค็งปิ้ง
<laughs>
เขาเห็นโพสลงเนาะเออ
ปลาเค็งกัน ปลาเค็งกับตัวห้าวนี่ห้าวนี่
เออ ใครมีปลาเค็งน่ะมาขายให้เนี่ยเพราะว่าทางนี้ก็วางดีว่าเออ
อ่า ก็เลยว่าปลาเค็งมันโพนเด้อล่ะ
คันมันอยากก็คือกูอยาก
ปิ้งแซ่บแซ่บ <laughs>
มันแล้วน้องอยากได้ปลาเค็งแค่เบสว่ะเออดีแต่กูบ่ซื้อมา
ถ้าใส่ปลาเค็งเนี่ยได้นี่เนาะ
ใส่ปลาเค็งแห่งหมาน
มันมันมันผัดใหญ่โพดเนาะปลาเค็งมันโพดทำเป็นบ้านนาคำสิไปซอกซื้อบ้านนาคำบอกปลาลงลีบางต้นก็
นอปลาตอนปลาหลีค่ะเจ้าเนาะ
บ้านนาคำมีปลาเค็งน้อยนั่น
เบิ่งในหูก็คือน้อย
หลายแท้หลายบาทเลยบ้านนาคำนั่น
มันตัวอันนี้ อันนี้ยังน้อยเมื่อวานมีแต่ตัวใหญ่ๆพอดีกินซ้ำนี่นะ
เบิ่งในหูก็คือน้อย อืม
ปลานาง
มันเละไปอันเละ
ชิทูเจ้าก็ไป
ไปแลกแล้วมาให้ด้วย
ไปไปกับน้องไปเสมอแหละ
เออไปซื้อ
ไปคู่มือพอได้มีหมูได้ตะกี้มันไปผู้เดียว
เพื่อนเขานะไปกลางเว้นหรือกลางคืนได้ป่านี่นะ
กลางคืน
ไปใส่ยามมันแรงแล้วกลางเว้นตอนเช้าเราก็ไปยาม
เออ
เขาใส่ไว้มาแล้ว
ไปไว้ตอนแรงปลาตองก็ได้เสมอมื้อนี้กับปลาตองสองตัว
งามก็
ปลาตองกับมือได้คือ เจ้าขายโลเท่าไหร่ปลาตองนะ
โลละสามสิบพัน
เออสำคัญ
อันเดียวกัน อืมสามสิบบาทกับแปดสิบบาทฮ่าฮ่าฮ่า
แปดสิบบาทปลาตองบ่ได้เป็นราคาคือปลาพวกนี้ได้
โลแปดสิบบาทปลาตองแห้งใหญ่ อันอันปลาอันนี้นะคะห้องครัวอีลาขายนั่น โลสามสิบพันโลหกสิบอืมโลสิบ
โลหก โลหกสิบพัน
อย่างนาง
สิบเปอร์เซ็นต์
พี่น้องก็ต่อไปก็สิมาสั่งปลาตองมันนี่เพิ่นมาแล้วคนที่เพิ่นสั่งไว้น่ะเพิ่นอยู่บ้านเทิง อยู่บ้านไกลแต่เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สั่งไว้แต่หมู่บ้านแหละพี่น้อง เพิ่นก็กำลังลงมาเอาเฮาสิไปส่งอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่น
สบายดีพี่น้องขายปลาพี่น้อง
จักโล สี่คือสี่ซ้ำบอกเราเลยนะสี่บ่ สี่เป๊ะ
สี่โลหนึ่งขีดสี่พอดีสี่โล
สี่โลกับสามสี่
แสน แสนซาว
แสนซาว อันนั้นโล
โลครึ่ง
อันนั้นก็สามร้อย
โลครึ่ง
สามร้อยกับประมาณแสน
แสนหนึ่ง
แสนเท่าไหร่
หาบอก เอาแต่คะแนนเราที่สามหาเอาแสนเดียวก็พอ
สิแสนเดียว ร้อยละสามสิบห้า
แสนห้าพัน
สามสามสามเก้า หาสามสิบห้าแสนห้าพัน
ไป
ไปไปไปขายเดี๋ยวใส่กระตานั่น
ตัวใหญ่เบ็ดเคนบ่เห็น จักโลตัวนี้
สี่โล
สองตัวละสี่โล
คุณเด้ตัวนั้นก็ดี
โลเท่าไหร่บัดนี้
ปะนะ
โล
อันนี้มันทึกโลสามสิบพันปลานางคนโลละสองร้อย
ตัวเดียวเลยเนาะ
สอง
สองบ่เลยนี่
เบิ่งได้ได้เดี๋ยว
มันเต่งกันเนาะ
กันแนวนั้น
เขาเห็นหัวเดียวนี่นะ แต่ว่านี่ได้
หวายสี่ห้าสิบไปแล้ว
สี่โลบ่นี่
เห็ดบนันกาหาสิบห่อย่าได้เห็ดเข้ม
สามสิบพันบ่นี่
หมดเลย
เท่าไหร่จ้ะ
สองร้อย
โลหนึง
พี่น้องพอข้างมาสเปคขายปลาจ้า เป็นอย่างไปขายปลา เพิ่นขับรถมาเอาเพิ่นมาแต่บ้านเทิงเพิ่นน่ะ ยะ โอ้แตกแล้ว
แค่บัดอันได้เทหามแค่บัดได้แต่สูแค่บ่ เออ
เห็ดส้มแซ่บๆเด้อปลาตองนะ
เห็ดอยู่ใดเห็ดจุ่มเดี๋ยวก็เห็ดเห็ดจุ่มเอ้ย
ติดแล้วหาม
ติดแล้ว อันนี้สี่โล
สี่โลอันนี้นะสี่โล
โดย
อันนี้นะเท่าไหร่ อันนี้โลครึ่งเป็นเท่าไหร่บาทนี่
อันนั้นโลสามสิบ
เห็ดส้มนะเบิดแซ่บนั่นส้มปลาตอง
มันเห็ดหกสิบห่อ
ขูดเอา เนื้อมันนิ่มเนื้อมันแน่นปลาตองเห็ดส้มแซ่บ
กูเห็ดอะไรก็อยากจะออกอยู่เก็บหมดเลย
ตัวนั้นน่ะสี่โล
ไม่ตาย
เมื่อนั้นยายเห็ด
ปรุงไปแกงเลยปรุงไปปรุงมาเค็มเค็มก็ไม่ได้เค็มแห้งหรอกเค็มอยู่ธรรมดา
ขูดเอาไดปลาตองนะ ซีดมันนะขูดเอา
เอาอันนั้นเอาอะไรเอาบ่วงขูดขูด
แม่นขูดเอา
น้ำอะไร
บ่ได้แม่นซับได้ขูดเอา ลอกก็แล้วเอามีดก็เอาบ่วงขูดมันก็ออกแล้วแหละขูดตัวแห้งแซ่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งแหละตื่นเช้ามาแห้งขูดง่าย
สามร้อยบ
อ้าวเขาลาบนี่นะสามร้อย
แม่นขูดเอาเนื้อขูดแล้วก็เนื้อมันก็เป็นก้อนๆนิ่มๆเลยบ่ได้มีก้าง
อืม
บาท
ก้างมันก็แยกใครแยกมัน
โตยังว่า
แม่นก้างมันก็อยู่ส่วนก้างต้องขูดเอาเอาบ่วงขูดเอา
อ้าวอยากได้ปลาเคิงปลาเค็งนะบ่มีบ่ปลาเคิงปลาเค็งปลาเพียงนะ
ว่านได้ที่เขาเอาให้เขา
แม่นแล้วผู้เคยเห็นเฮาจะ
ปลาเคิงปลาคน
ตัวเอาเบอร์ไว้
มีแต่เอาสันแล้วก็
เจ้าก็เอาเบอร์ไว้
โลดตัวกระมือติดต่อโลด
เออมีได้มีอยู่ดอกเบอร์น่ะ
นี่ทอกเฟสอะ
ขอบใจเด้อล่ะเด้อ
ได้ซุมื้ออยู่ช่วงนี้นะแต่พังเบิ่งอื่นสิได้บ่เหยื่อ
ฟังอาบอกอ่านอ่ะปลาเค็งนะบ้านนาคามติดต่อพวกสะดุ้ง
มันหาเหยื่อยาก ปลาเค็งนั่นมีเขาเจ้ามีขายบ่
ให้อาเกิด ให้แล้วไปเอาโลด
นี่อาน่ะท่อนี่คันพ้นตกน่ะได้อยู่
ซับนี่พอดี
นั่นแหละพอดี
เองมันหลายปลาเค็งน้อยนะเดี๋ยวเขาเอาไปใส่
เขาตึกสะดุ้งนั่น
พอดีซ้ำนั่นแล้ว
เขาจับเชือกปลาแดกบันเทิงนั่น
คือเป็นยาม
มีแต่เขาเห็ดปลาเด็กแล้วเขาสิวนเพียง
ให้เขาเฮ็ด ให้เขาขังให้
เออ
แม่เขา
คันได้
พวกตึก
ค้างไว้
เลยสิบอกเด้อคันได้เลยสิอันนั้นให้
สะดุ้งให้อาเกิดนี่ติดต่อไว้เฮ้ย
แม่นโลละร้อยแล้วเขาขายปลาเค็งนะซื้อนะ ให้เขามาขายนี่
สิได้หลายร้อยอยู่ดอกสนะ เจ้าก็ไม่รีอยู่
ก่อนจะซื้ออยู่โลละร้อย
เฮ้ยได้ปลาเด็กเลยเฮ้ยปีนี้นะ
กิโลละร้อยปลาแดก
ได้สามปุ๊ก บ้านเทิงน่ะมีปลาเค็ง
ปลาเค็งไหนเขาเห็ดปลาแดก
มีแต่ปลาเค็งซ้ำนี่ซ้ำนี่
อ๋อปลาเข็งหลายแล้วบันเทิงน่ะ
เออปลาเค็งน่ะบ้าน
ปลาเค็งปลาคอน้อย
ปลาเข็งปลาดุกน้อย
นาคามบ้านตะบ้านนั่นบ้านแดงยังว่า
ลาบปลาตองปลาน้ำคอมันก็แซ่บแล้ว
อาโบ
โอ้ย
นะเฮ้ย
แม่น
ลาบ
ลาบกระแซบเห็ดส้มกระแซบ
เดี๋ยว
ลาบแบบอีเบิดบ้านนาคามผู้มันปลาตองตัว
เบิดบ้านคำน้ำปลาตอง
เออ
นี้นะ
เหนียวคักแท้ใดออง
<laughs>
อืม
ลาบมือน่ะ
เนื้อมันเหนียวเนื้อมันแน่นเนื้อปลาตองนะ
แนวมันเนาะแนวลาบอยู่แล้ว
เออก็ว่าเอา
แม่น
ปลาตองแนวมัน
ลาบ
ขูดเอา
ลาบ
แมลงถ้ากระโดน
รสดิ
เกจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้า
กับคน
<laughs> ขายปลาเสร็จแล้วจ้ามื้อนี้บ่ได้ไปส่งมื้อนี้เพิ่นมาหับทอดทีพี่น้องเอ๋ย เพิ่นมาหับหอบที ขายปลาเสร็จแล้วก็พักกันมื้อจ้าเดี๋ยวจะหนทาง เนาะ หนทางหมู่บ้านบ้านบนคูนเมืองไสพุทองฮะ ไล่เราจ่ายเงินบาทเบิดบ่
บาทสปานะ
เอาเงินบาทปัดอันนี้เงินกีบแล้วก็แยกจ่ายเนาะ พี่น้อง แต่แล้วก็ขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี่เด้อจ้าขอบคุณสุขุสุขคนที่ติดตามให้กดไลค์กดแชร์เด้อจ้าสวัสดีจ้าสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อ สบายดี